สวัสดีครับ สบายดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขันตีมิวสิกนะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 เมษายน วันสงกรานต์นะ น่าจะเป็นมื้อสุดท้าย แต่ว่าปกติเขาก็เล่นยาวไปฮอด 17 18 นะ ประมาณนั้นนะ มื้อนี้ก็ขันตีก็เมาค้างนะ แฮง เมนูแก้แฮงเนาะ จัดมื้อนี้ ตำซั่วเข้าปุ่นนะ เผ็ดๆ ส้มๆ แก้แฮงจักบาด มากินนำกันทุกคน ผักกับก็มี บ่มีหยังหลายนะ มีมะเขือ เขือน้อย แล้วก็ผักกาดหน่อยนั่นนี่ ผักกาด ผักสลัดเนาะ แล้วก็มีแคบหมู สูตรเก่า แคบหมู ขาดบ่ได้ มากินนำกันแซ่บๆ เมาค้างนี่ โอ้ ตาย อื้อหือ เผ็ดนะ กล้องเอียง สองสามมื้อบ่เฮ็ดคลิปนะ เล่นสงกรานต์ มะเขือน้อย เผ็ด มะเผ็ดประมาณ 15 หน่วยเนาะ อื้อหือ ให้แม่ไหม เผ็ดนะ ใส่หมากเผ็ด 15 เม็ด เผ็ดได้เรื่อง สมชื่อนะ เมนูแก้แห้ง ไปหาแม่ไป หาแม่ไป ลูกชายอยากเข้ากล้องนำ โอ้ เผ็ด คิดว่าบ่เผ็ดได้ 15 เม็ดไง แต่เสียงลูกชายนำกล้องนะ เผ็ดได้เรื่องนี้
อ้าย ไปกวนมันเด้ มันออกไปได้
อากาศฮ้อนแฮงเพื่อนๆ เกือบ 40 องศา เว้าหลายบ่ได้เผ็ดนะ ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ๆ ฮ้อนบ่มีลม เผ็ดแฮงนะ กินบ่เบิดเนาะ ยังน้อยหนึ่ง อิ่มละ อาการมันแฮงเนาะ บ่ค่อยอยากข้าวอยากน้ำ กินเบียร์ของเมื่อวานนี้เนาะ ตื่นเช้ามากะแฮงเลย กินข้าวกินน้ำก็กินบ่ได้ ยังน้อยหนึ่งนะ เผ็ด ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ ช่วงเทศกาลเวียกหลาย
ยก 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 ยก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ กินบ่เบิดยังน้อยหนึ่ง อาการมันยังบ่ปกติ มันยังแฮงอยู่นะ สำหรับหมู่เพื่อนคนใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คันตีนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะ อย่าลืมนะครับ ฝากให้เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย